สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้มาเบิ่งนะคะว่า ไปซื้อของได้หยังมาแหน่มื่อนี้ไปช็อป เป็นวันจ่ายตลาดนะคะ ได้นี่ค่ะ อัน basil ของอยู่นี่นะคะ basil มันเป็นของเงินอันนี้ปลูกอยู่นี่นะคะ มันก็คล้ายๆกับกลิ่นมันจะค่อนข้างจะแรงกว่าบ้านเฮาจักหน่อยคือถ้าเว้าหนึ่งก็คล้ายๆโหระพาเมืองไทยนะคะมื้อนี้สิมาเบิ่งไว้ซื้อหยังแหน่แน่ mint ผักกะแยะหรือภาษากลางก็คือสะระแหน่พี่น้องก็ไปซื้อบักพริกนะคะ บักพริกนะคะ บักพริกนี่ chili แปลว่าบักพริกเด้อพี่น้องนี่ อันมันเหลืออยู่ถุงเดียวสุดท้ายหรือสองถุงนี่ล่ะ ของเขายังไม่ได้เอาขึ้น shelf นะคะ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะ Sunday นี่มี spring onions garlic มัวเจ้าว่าหัวสีไข่เด้อพี่น้องถ้าเมืองไทย อยู่เฮียนก็มีนะคะ อยู่นี่ซื้อพี่น้องนี่ค่ะ เป็นตะไคร้ lemongrass นี่ อันนี้ก็ประมาณ 30 บาทนู่นนะคะ นี่ คิดว่านะบ่ฮู้ว่าราคาตัวใดเขาบ่ได้บอกมานะคะ นี่นะคะ มีอะไรอีก มีผักคอยใส่เบิ่งนะคะ พริกหยวก ซื้อมากขนาดนี้นี่เป็นดอกผักก็ซื้อมานะมันต้องซื้ออยู่แล้วอยู่นี่นะคะ ส่วนมากจะซื้อนะคะ นี่ tulips ที่จริงข่อยน่าสิซื้อสองอันข่อยซื้อสองอัน5 ปอนด์นะคะข่อยบ่ซื้ออันเดียวพี่น้อง เพราะว่ายังคือแบบเฮาต้องรีบซื้อนะคะ เพราะว่าคนมันหลายละย่านโควิด โอ้เสียดาย น่าจะเอาสองอันเนาะผักซี่นะคะผักซี่ผักหอมป้อม ผักชี coriander ซื้อมาผิดดูดูสมัยก่อนนี่ย่านโควิดหลายซื้อผิดตลอดซื้อเป็นใบ celery มา courgette นี่นะ Bananas บักอัน เวลาพอไปเมืองไทยนะคะพวกเราจะมักกินกล้วยบ้านเฮานะคะกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันจะดีนะคะกล้วยน้ำว้าจะดีมากเลยบาดอยู่นี่ส่วนมากจะเป็นกล้วยหอมนะคะไม่ส่วนมากซูเปอร์มาร์เก็ตทุกห้างในยุโรปกล้วยอันเดียวนี่แหละค่ะกล้วยหอมนี่ล่ะซึ่งพวกเรามันดีไม่ดีแต่ว่าเฮากินแล้วเฮาเบื่อนะคะเวลากลับบ้านนี่ต้องไปกินกล้วยน้ำว้ากล้วยบ้านเฮาหลายๆอย่างนะมีคุณภาพนะคะอันนี้ก็มีคุณภาพคือกันแต่ว่าของบ้านเรานี่มีคุณภาพแฮงกว่ากล้วยอันนี้นะคะผู้เว้าคิดเองได้อย่าว่าข้อยเด้อ Orange พ่นข้อยซื้อส้มมานะคะส้มนี่ที่จริงเราว่าจะซื้อส้มลูกน้อยๆพี่น้องบาทนี่มันบ่มีนะคะมันมีหรือเขาบ่ทันได้ใส่ในเชลฟ์เลยได้ส้มใหญ่ๆมา Plums ได้พลัมมาพร้อมเพราะว่า summer time นี่เขาเจ้าสิคือบ้านเฮาล่ะหน้าทุเรียนก็กินทุเรียนเนาะที่นี่คือกันนะคะซื้อมาผลไม้ผักหรือแพรโอ้ยเอิ้นบ่เป็นนั่นนี่ Tomato Tomato คือบักเขือเทศเด้อพี่น้อง Grapes องุ่นมีเอาบักแตงโมได้มันหนักแต่ว่าผัวบ่เอาขึ้นมาเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมานะคะก็มีน้ำผลไม้นี่คือเป็นน้ำผลไม้ของมะเขือเทศนะคะนี่ <laughs> ขาดวิตามินหลายจักว่าซื้อหยังแนะนำผลไม้หยังก็ซื้อมานะคะเมื่อก่อนนี่พวกเราสิดื่มตอนนี้เลิกดื่มแล้วนะคะเศร้าดื่มแล้วร่างกายบ่ให้เฒ่ามาแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าเลยนะคะเฒ่าแล้วบ่รีเทิร์นบ่ได้เด้มีแต่เฒ่าไปหน้าก็เลยต้องเลิกดื่มทุกอย่างเดี๋ยวค่อยสิจบหม้องใดดีเนาะพี่น้องจ๋าเอาน้ำผลไม้อันนี้ดีมากเลยนะคะเฒ่าหลายต้องกินน้ำผลไม้พี่น้องบ่กินบ่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ขาดวิตามินนะคะมันบ่ได้บอกเองหมอบอกมานะคะก็เลยต้องซื้อน้ำผลไม้เพราะผู้เว้าในทั้งชีวิตนี่จะกินจะดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักจะไม่ค่อยกินกาแฟไม่ค่อยกินทีบ่กินน้ำขวดนะคะน้ำขวดเป๊ปซี่โดนๆปีหนึ่งถ้ากินเป๊ปซี่และกินน้ำขวดสินับได้อยู่บ่ถึงเงิน10แก้วตลอดทั้งปีเพราะบ่มักนะคะนี่ค่ะซื้อ orange มาด้วยนะคะ orange ช้อปปิ้งทางนี้มีอะไรทางนี้ก็จะเป็นขนมชาไข่ เบิ่ง ข่อยสิหยุดหม่องใดดีหมู่เจ้า เบิ่งเด้อ ตอนนี้โควิดกำลังหลายนะคะ กำลังแพร่กระจาย ในความคิดของผู้เว้านะคะ ถ้าผู้ใดเป็น รู้สึกว่าเริ่มป่วย หรือว่าเริ่มเป็นโควิดไม่มากนะคะ ถ้ามีสถานที่ที่เป็นส่วนตัว กักตัว กินยาพารานอนอยู่เฮือนรักษาตัวเองตามอาการนะคะ ถ้ายังหายใจได้คล่อง บ่มีโรคประจำตัว บ่ต้องเข้าไปโรงพยาบาลนะคะพี่น้อง หนึ่ง เซฟตัวเฮานำ สอง เซฟหมอนำ คือซอยคุณหมอนำ ถ้าเฮาบ่ไปโรงพยาบาล หมอก็บ่ต้องทำงานหนักเกินไปนะคะ เพราะว่าก็สงสารหมอคือกัน หมอก็เมื่อยนะคะ เพราะว่าการทำโรคนี้มันเป็นโรคที่มองบ่เห็นโต มันสิน่ากลัวสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ มันทรมานแฮงนะคะ บ่แม่นธรรมดานะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิด มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มื้อนี้ผู้เว้าขอจบรายการแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ